เคยสงสัยไหมคะว่าเสื้อตัวละร้อยบาทที่เขาขายตามตลาดนัดเนี่ยเขาเอามาจากไหน วันนี้ค่ะกุ๊กมีคำตอบให้ค่ะแทนแทนนี่เลยค่ะ ตลาดซิ่งเฟิงค่ะ ตลาดซิ่งเฟิงเนี่ยคือตลาดที่ขายเสื้อผ้าราคาถูกมากๆ ตัวละสามหยวนตีเป็นเงินไทยก็สิบห้าบาท กางเกงยีนก็ตัวประมาณ สิบสี่ หยวนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาทค่ะ เอาไปขายนี่คือกำไรจุกๆเลยใช่ไหมคะ ตลาดนี้นะคะเป็นตลาดที่เป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งนะคะ แต่ที่เขาทำราคาถูกได้เนื่องจากว่าเขาจะเป็นสินค้าที่เหลือเศษจากตลาดขายส่งนั่นเองค่ะ เขาก็จะเอามาปล่อยไว้ที่ตลาดนี้นะคะ ก็จะมีแบบมีไซส์อะไรสวยๆ เป็นสินค้าใหม่ๆทั้งนั้นนะคะ แต่จะมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือไซส์มันอาจจะไม่ครบนะคะ เพราะมันเป็นสินค้าที่เอามาลดราคานั่นเองค่ะ อย่างร้านนี้ค่ะ เสื้อผ้าเด็กตัวละสิบหยวน ตีเป็นเงินไทยคือเท่าไหร่ห้าสิบบาท ซึ่งแบบเขาเอามาขายตลาดแบบเป็นร้อยคือแบบกำไรคือแบบเท่าตัวจุกๆนะคะ เสื้อผ้าก็จะมีทุกแบบเลยค่ะ เสื้อผ้าผู้หญิง เสื้อผ้าผู้ชาย เสื้อผ้าเด็กผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมีให้เลย โดยเฉพาะช่วงนี้อะอย่างหมดหน้าหนาวเนี่ยอ่าอย่างเสื้อกันหนาว เสื้อแบบคอเต่าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่เราเห็นเขาขายกันแบบ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ราคาปลีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะที่นี่เขาขายร้อยบาทอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบถูกมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการของที่ราคาถูกค่ะกุ๊กแนะนำให้ลองเปิดใจมาดูตลาดนี้นะคะ ตลาดซิ่งเฟิงค่ะ